สบายดีพี่น้อง พาพี่พาน้องมากิน ลาบหมูเด้อพี่น้อง ลาบหมูแล้วก็มีผักสลัดแล้วก็มีเผ็ดมีมะเขือเด้อ มาเด้อจ้าพี่น้อง FC คู่คู่คู่คน มากินข้าวเที่ยงนำสาวอึ่งเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง FC ทุกคนมา สบายดีกัน ทุจ้า <laughs> สบายขี้ร้ายแท้เด้ ลาบซีนหมูเอามาจากเฮือนดองพี่น้อง ซื้อกะอีบละให้น้องต่ายกิน อ่ะไม้แม่มมาลูกฮะ ไม้แม่มบ่ เป็นหวัดและเป็นไข้นำพี่น้องกี่ก๊อบ สาวอึ่งกับบ่สำบายคือกัน อากาศเปลี่ยนหนาว โอ้ย อยากกินผักน้อยๆกินผักเป็นนะเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้จำ เอาใส่ข้าวหน่อยติใส่ข้าวหน่อย เอาลงวะลงวะ อยากลง กินข้าวเที่ยงแล้วบ่พี่น้อง อยู่ต่างประเทศหนาวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคนที่บ่เคยเห็นหิมะก็อยากเห็นหิมะตก แต่คนที่อยู่ประเทศหิมะก็หนาว หนาวหลาย ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน อยู่ลาวก็หนาวพี่น้องเอ้ยหนาวแต่เมื่อวานนี้มื้อนี้ก็หนาว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ แต่ว่ามันฝนบ่ตกตอนมันหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงสะอึ่งกับน้องก๊อฟก็บ่สำบาย เป็นหวัด บ่อยากกินข้าวพี่น้อง แนวกินแซ่บกะเป็นอันบ่แซ่บ เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ลงคลิปเลยว่า น้องก๊อฟ ทั้งไอทั้งแบบอะไรทั้งไอทั้งอ้วกพี่น้องเอ้ย น้องก๊อฟก็ แม่ก็บ่สบายนำ อากาศมันเปลี่ยน มาแม่มเดี๋ยวมาแม่มา แม่แม่แม่มา ให้น้องใต้กินข้าวแล้วก็ให้เพิ่นไปโรงเรียน มื้อนี้ก็วันพฤหัสเนาะมื้อนี้ ตอนเที่ยงวันพฤหัส น้องเกดกับแม่เพิ่นก็เข้ามาหาไส้ซึ่งก็ว่าสิเข้ามาหาไส้แหละ เข้าไปน้ำเท้าซัก บ่ได้เข้าไปอากาศมันหนาว พังเบิ่งมื้ออื่นเพิ่นสิเข้าไปลิ้น บ่จักแนวสิไปพี่น้องเอ้ย ไปหาอยู่หากินก็ถ่ายคลิปเข้าป่าเข้าดงก็บ่ค่อยได้ไปเพราะว่ายากน้องก๊อฟ น้องต่ายไปโรงเรียน มีแต่เฮ็ดคลิป กับข้าวให้พี่น้องเบิ่ง แม่เฒ่าลี่ก็ลงแต่วัด ลงไปอันค้ำเพล อยู่วัดเพราะว่าขันเฒ่าลงบวชก็ แม่เฒ่าลี่ก็ได้ลงวัดคุมื้อพี่น้องเอ้ยลงเอา กับข้าวลงไปอันค้ำเพลค้ำ ตอนเช้าเราบ่ค่อยทันดอกทันแต่ช่วงเพล เพิ่นก็บวช ก็เลยแม่เฒ่าลี่ก็เลยลงไปดูแล เรื่องกับข้าวกับน้ำเพราะว่า จั่งใดแหละ คันลูกหลานไผบวชก็ได้ค้ำนะพี่น้อง บ่แม่นว่าลงบวชแล้วแบบบ่ได้ลงค้ำข้าวค้ำน้ำบ่แม่นนะได้ลงตลอด มาให้ไว้ล่ะไว้ กลับไป โอ้ไก่กันนะ ไก่แม่เฒ่าลี่ น้องเกดกับแม่เพิ่นก็เข้ามาหาไส้ไปเผาหน้าแซง ส่วนสาวอึ่งก็เข้าว่าสิเข้าแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้องก๊อฟเพิ่นยังแหมอยู่ เพิ่นแอบก็เลยบ่ได้เข้า ให้กินกินมันอิ่ม กินแล้วเพิ่นก็ไปโรงเรียนต่อ ดอกม่วงก็หลายหลายปีนี้ หำบ่ทันละเป็นบ่ทันละพอกินม่วง ยังเป็นดอกอยู่ เดือน 4แล้วเฮ็ดได้ยังหนาวอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนต้องสิหลายปีนี้ นั่นดิเคยมา
เกิด
อ่านเกดมากินข้าวเกด
<laughs> นอน
โหนอนเลยบาดนี้ มาไว้ เอ้ยแม่น้องเกดมากินข้าว
ดีพี่น้อง กินข้าวเด้อ มาแต่หาใส่
มาตำหาไส้ เอาเกดบ่มากินซ้ำเพิ่นกินอิ่มนะมันกินอิ่มแล้วบ่
ยังไม่ได้กินบ่อยากกินขนมแต่เช้าโหเช้ายังไม่ได้กินข้าว กินขนม
กินแต่ขนม กลับไปมาแม่กลับ รับซีนหมูพี่น้อง
กิน
โควิด รับโควิดก็ได้ตัวเมื่อแบบมาใส่เมื่อไวมาไว
เมื่อเอาเงิน
เอาเงินเพิ่น
เงินให้เขาได้เงินเนี่ย
เออ
เขาจะเขาพากมาให้
ไม่ได้ค่า
สี่แสน เออ500,000เขาจะเอาตาให้เขาได้สิ
เดี๋ยวเราไปก็ได้
แล้วล่ะ500,000ไปซื้อรถให้เก็บ
ซื้อรถจ้ะ
อาทิตย์
รถ500,000เลย
อือ
คันใหญ่เท่าอีตายเนี่ย
อืม
เออเอาซ้ำนี่
ไม่ใช่
แม่นบ่600,000ค่ะ
ใส่กับเต้นนี่นี่ละหาแล้วผู้หาไอ้สิงอผู้หาเก็ตผู้ แม่ดินบอไปเอาพุ่นไปห้องพ่อแล้วเต้นนี่เอา
อืม
คงจัก
อืมซื้อคันใหญ่แล้วมันจังได้เทิน ซื้อคันน้อยมันกับ เจ้านั่นก็หักเจ้านั่นก็เพ
เอาอีฟ้ามุนเลย
อืมปานทนซื้อคันใหญ่แล้ว
นะมันเช้าของอย่างเขาในเฮือน
อืม เปิดเฮือนแล้วก็ซื้อ ออกมาซะให้มันขี้ ประหยัดขี่นะ บ่ยะ
เบะใส่ไปบ้านเห็น
ไปวัดยังไม่มา ก็ไป โควิดกันรับพี่น้องเอ้ย
คนก็คือ
ก็ ให้ก็ให้โกน โควิด-19 โควิดหัวงอนตื่นแล้วฮอดเฮือนแล้วโควิด โควิดเอ้ยตื่นแล้วโควิดโควิดเอ้ย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้า
นี่ก็ซ่องอันแม่น้องเกดแล้วจ้า
ฝากช่องแม่น้องเกดนำเด้อพี่น้องคลิปกันนี้ก็ว่าสบายดี
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
เอาน้องมานะแม่น่ะบ่เห็นบ่น้อง ไปเบิ่งเนาะ ใช่ ฮะ
รอ
ปลามันลงมานะแม่
รอบอกโควิด
หันคือถามมันมายังอยู่เฉย
รอ